สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของเพื่อนกันไม่เลิกกัน Close Friend นะคะแบมนะคะทุกคน cover by Jorinja X DOM จ้า ก็เป็น cover ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยโจรินนะคะเขาได้แบบปล่อยออกมานะคะ ตอนทุ่มหนึ่งทุกคนคือว่ากุ้งเนี่ยได้ดูไลฟ์สดทันด้วยนะคะ ตอนที่โจรินเนี่ยมาแบบไลฟ์สดนะคะ ทุกคนแต่ได้ดูแบบเดี่ยว เพราะว่าต้องแบบทำงานอะไรเงี้ยเนาะก็คือจะบอกว่าโจรินบอกว่าเดี๋ยวจะมีแบบปล่อยออกมา cover แต่ไม่บอกว่าเพลงอะไรอะไรเงี้ยนะแต่พอแบบตอนทุ่มหนึ่งก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เป็นเพลงเพื่อนกันไม่เลิกกัน Close Friend นะคะของวงแบมนั่นเองนะจ๊ะที่ X กับดอมด้วยนะคะทุกคนกูไม่รู้จักน้องดอมนะน้องดอมคือใครนะคะทุกคนก็เรามาดูกันในนี้นะทุกคนแล้วมันเป็นแบบว่าเหมือน เอ็ม วี เลยอ่ะน้องทำเหมือน เอ็ม วี เองมาเลยอ่ะทุกคนเลิศเกินไปค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย โอเคค่ะนับหนึ่งสองสามไป เฮ้ยแก เราโจลีนบอกว่าชุดใส่ชุดนักเรียนเลยอ่ะแกเลิศมาก เป็นแบบอะคูสติกนะคะ น้องดอมเป็นคนนี้หรือเปล่า วีติดแท็กว่าเพื่อน สวยมาก
เป็นเพื่อนกันมันดีแล้ว เพื่อนที่คุยทุกวัน
โอ้
เพื่อนคนที่สำคัญมีเธอข้างกันในทุกครั้ง
ดีอ่ะ
อาการเอาไว้
Oh my god
ทุกครั้งที่ใกล้กัน ที่เห็นเธอแล้วใจสั่นเราเป็นเพื่อนกันจำเอาไว้
น้องดีนะ ว้าว
ก็ในทุกครั้งเธอบอกฉัน เป็นเพื่อนกันต้องพูดได้ทุกอย่าง แต่มีเรื่องหนึ่งในใจที่ไม่กล้าพูดมันไป
เฮ้ยดีอ่ะ
ฉันไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกัน อยู่แบบนี้มันก็ดีตั้งเท่าไหร ถ้าฉันเสียเธอไปจะต้องทำยังไง ต้องเก็บไว้ไม่พูดมันออกไป ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกันใกล้แค่นี้มันก็ดีมากแค่ไหน
สวยมากอ่ะ โอ
คำต้องห้ามที่ข้างในใจ
้ ดีมากอ่ะ
ไม่ต้องข้ามเส้นไปดีกว่า ไม่คุ้มเลย
โห
ทนมันเอาไว้ ถ้าเธอนั้นมีใคร
อุ้ย
เพื่อนกันต้องเข้าใจ เพื่อนกันไม่มีสิทธิ์จะหึงโอ้
ก็ในทุกครั้งเธอบอกฉัน
โอ้ย
เป็นเพื่อนกันต้องพูดได้ทุกอย่าง แต่มีเรื่องหนึ่งในใจที่ไม่กล้าพูดมันไป
โหสวยมากอ่ะ
ฉันไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกัน อยู่แบบนี้มันก็ดีตั้งเท่าไหร่ ถ้าฉันเสียเธอไปจะต้องทำยังไง ต้องเก็บไว้ไม่พูดมันออกไป ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกันไกลแค่นี้มันก็ดีมาแค่ไหน
โอ้
คำต้องห้ามที่ข้างในใจ
ดี
ไม่ต้องข้ามเส้นไปดีกว่า ไม่คุ้มเลย
โอ
เห็น้เธอสงสัยเธออยากรู้มากใช่ไหมเรื่องที่ฉันยังเก็บมันเอาไว้ถ้าฉันพูดมันออกไปเธอจะรับมันได้ไหมเพื่อนรัก
Oh my god เก่งมาก
ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกันอยู่แบบนี้มันก็ดีตั้งเท่าไหร่
โหร้องดีมากอ่ะ
ถ้าฉันเสียเธอไปจะต้องทำยังไงต้องเก็บไว้
จะต้องทำยังไง ต้องเก็บไว้ไม่พูดมันออกไป
ไม่พูดมันออกไป
ก็เรามันเพื่อนกันไม่ต้องเลิกกันไกลแค่นี้มันก็ดีมาแค่ไหน คำต้องห้ามที่ข้างในใจ ไม่ต้องข้ามเส้นไปดีกว่าไม่คุ้มเลย
ดีอ่ะ น่ารักอ่ะ เป็น feel แบบ เพื่อนกันไม่เลิกกันอ่ะเนาะเป็นเพื่อนกันดีกว่าอืม ดีมากเลยอ่ะทุกคน ติดแท็กออก อะไรอ่ะ ไป <laughs> โอ้ยจบแล้วค่ะ จะบอกว่าหูเคลือบทองค่ะทุกคนเสียงเข้ากันมากเลยนะคะทุกคนค่ะว่าแบบโอ้ย คุณภาพมากเลยนะเนี่ยเราก็อยู่ในช่องโจรินจ้าด้วยนะจ๊ะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากเลยนะคะที่โอโจรินนะคะได้แบบร่วมงานกับน้องดอมนะคะกุ้งไม่แน่ใจว่าคุณน้องดอมเขาเป็นนักร้องด้วยไหมนะคะใครรู้ก็บอกกุ้งด้วยนะคะก็จะบอกว่าเก่งมากๆเลยนะคะเพราะมากเลยอ่ะคุณดอมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนอ๋อดอมอยู่ เอ็กโซ เอ็กโซ นะจ๊ะ ปังมากเลยนะคะโอ้กุ้งไม่เคยเห็นน้องดอมเลยนะคะคือเออนี่คือครั้งแรกเลยนะที่เคยเห็นก็เป็นอะไรที่กุ้งแบบรู้จักใหม่แล้วนะทุกคนก็ปังมากเลยนะคะทุกคนค่ะก็จะบอกว่าโจลินก็พาน้องดอมมาให้กุ้งรู้จักอีกเหมือนกันนะคะก็เป็นน้องดอมเป็นคนที่เสียงหวานเหมือนกันนะคะเสียงเพราะมากแบบกลมกล่อมอ่ะเออเนื้อเสียงดีทุกคนค่ะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยจากแบบเพลงค่อนข้างเร็วนิดหน่อยนะคะจนมาแบบเป็นอะคูสติกที่โอ้โหฟังเพราะมากแล้วก็โหโจลินทำให้กุ้งแบบโหเลยอะโหเลยอะทุกคนเพราะว่าแบบไม่คิดเลยว่าแบบโจลินจะร้องดีขนาดนี้เลยนะคะทุกคนคือมันอึ้งอะทุกคนค่ะแบบโจลินนี่เสียงเพราะมากเลยนะคะกุ้งก็เพิ่งจะแบบว่ามาติ่งได้ไม่เท่าไหร่นะแล้วกุ้งก็แบบนั่งฟังเพลงที่น้องอะได้แบบ cover มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็คือเพลงถ้าเธอคือล้านเจ็ดอะทุกคนของพี่สแตมนะคะเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ไป follow กันนะคะทุกคนสำหรับโจรินจ้านะจ๊ะยังไงก็คือแบบน้องเก่งมากๆเลยนะได้ร่วมงานกับพี่สแตมด้วยนะคะที่รู้สึกว่าน้องแบบว่ามีเนื้อเสียงที่ดีนะคะโจรินเป็นคนมีเนื้อเสียงที่ดีมากเลยนะคะทุกคนแรปก็ได้ร้องก็ได้ถือว่าแบบเป็นคนครบเครื่องเหมือนกันนะเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ดีงามมากคุณภาพดีมากเลยค่ะแล้วก็ชอบสไตลิสต์ที่แบบมีความแบบว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ติดแท็กคำว่าเพื่อนนะคะที่เออเก๋อะทุกคนอืมแล้วโจลินมาในลุคแบบเนี้ยคือน่ารักมากเลยนะคะโจลินใส่ชุดนักเรียนคือน่ารักมากๆเลยนะทุกคนคะก็คือแบบเป็นลุคใสๆแล้วแบบสวยมากจะสวยก็ได้จะเท่ก็ได้เอาทุกอย่างมาเลยลูกหนูสุดยอดนะคะแล้วก็ดอมดีมากเลยนะคะแบบว่าเพราะมากๆเลยเล่นกีตาร์ร้องเพลงคือเท่มากเลยนะคะยังไงก็รอติดตามเลยนะคะว่าจะเพลง cover อันต่อไปเนี่ยเป็นเพลงไหนนะคะทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยก็คือหูเคลือบทองแล้วนะทุกคนคะแบบฟังก่อนนอนไปเลยสิคะรออะไรนะลองเพราะมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเพื่อนกันไม่เลิกกัน Close Friend นะคะแบมนะคะ cover by Jorinja X Dom นั่นเองค่ะ เพราะมากค่ะทุกคนคือจะบอกว่าต้องไปฟังน้องร้องเพลงเยอะๆนะทุกคนค่ะก็ดีมากจริงๆอ่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย